ปีนี้ก็เป็นปีสุดท้ายของพี่ๆ เขาแล้วค่ะ พี่ๆ เขาก็เลยต้องเอาให้สุด อันนี้ก็สนุกแล้วก็ตลกมากๆ เลยค่ะ หลังจากแข่งสแตนเสร็จก็มีแข่งกีฬากันต่อด้วยค่ะ แข่งกีฬาชิงที่ 1 กันจนถึงเที่ยงเลย ตอนเที่ยงเนื่องจากว่าเมื่อเช้าเราอยากกินก๋วยเตี๋ยว ตอนเที่ยงนี้ก็เลยกินก๋วยเตี๋ยวไปค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นของว่างของเราก็คือ แตงโม อร่อยมาก หลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จได้กินอะไรแบบนี้ก็คือชื่นใจสุดๆ ไปเลยค่ะ ส่วนช่วงบ่ายก็จะมีการแข่งกีฬากันต่อด้วย เราก็ได้ลงแข่งนะ เราได้ลงแข่งวอลเลย์บอล แต่ว่าแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย ยืนอยู่เฉยๆ แต่สีฟ้าเราก็ได้ที่ 1 ค่ะ เพราะว่ามีเพื่อนเก่ง หลังจากแข่งกีฬาสีกันเสร็จก็มีการไปแจกไอติมให้น้องๆ ที่สีกันด้วยค่ะ ช่วงสุดท้ายของวันนี้ก็จะเป็นการชกมวยค่ะ ใครที่ติดตามเรามานานก็จะรู้ว่าเราเป็นคนที่ชอบดูมวยมากมากๆ